Ethnic River Cafe สามพราน นครปฐม คาเฟ่ริมแม่น้ำท่าจีน ที่ออกแบบได้แปลกตามาก มันจะคล้ายๆเหมือนหมู่บ้าน จะว่าเป็นแนวแอฟริกาก็ไม่ใช่ เป็นแนวที่มันไม่มีอะไรที่มันเป็น square คือมันจะเป็นแบบว่าโค้งๆกระท่อมกระท่อมอะไรพวกนี้ค่ะ ขนมเครื่องดื่มน่ารักมาก วันนั้นที่ไปเนี่ย วันอังวันอังคารเขาปิดหรือยังไงเนี่ยแหละ เขาก็เลยลดราคา เครื่องดื่มตกแต่งสวยงามสีสันสดใสถ่ายรูปขึ้นมาก บรรยากาศในร้านเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นหมู่หมู่บ้านเป็นหลังๆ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 สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ ที่จอดรถเยอะทางเข้าอาจจะเลี้ยวไปเลี้ยวมานิดนึง เพราะว่ามันอยู่ริมน้ำ เป็นร้านอาหารที่มีอาหารหลากหลายมาก คือเมนูเขาใหญ่อะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มบ้านใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะมีทางเดินเชื่อมกันไปเรื่อยๆ ส่วนของริมน้ำเนี่ยจะเป็นที่นั่ง outdoor แล้วก็มีเรือ คือเขามีเรือล่องแม่น้ำด้วย มีท่าน้ำที่สามารถเดินลงไปถ่ายรูป มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ตัวริมน้ำเนี่ยรู้สึกจะเป็นบาร์ตอนกลางคืน ก็ไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนไปแค่ชิมเครื่องดื่มแล้วก็ขนม แต่ก็ไปเดินถ่ายรูป เขาจะมีเหมือนเป็น structure ที่เป็นกระจกอะแล้วเดินขึ้นไปแบบเป็นสองชั้นน่ะ แล้วขึ้นไปแล้วถ่ายรูปนี่เห็นสามพรานแบบกว้างมาก แล้วก็เห็นแม่น้ำ แล้วแม่น้ำมันนิ่งสงบ คือตรงนั้นน่ะมันยังไม่ได้เป็นแบบแบบชุมชนเยอะอะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นที่เขาปลูกผักบุ้งริมน้ำลอยไปลอยมาอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนอันเนี้ยเป็นคาเฟ่แบบผุดขึ้นมาตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำดีทำสวยกลางคืนน่าจะสวยมาก คือตัวแม่น้ำเนี่ยท่าจีนเนี่ยมันจะโค้งไปโค้งมาใช่ไหม เสร็จมันก็จะมีพวกคาเฟ่เนี่ยกระจัดกระจายไป คือนครปฐมเนี่ยทำคาเฟ่ถึงมาก แล้วที่นี่เนี่ยดีไซน์อ่ะคือแบบสวยจริงๆอ่ะ คือแบบตัวเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นหินขัด แล้วก็ตัวไม้ที่เขาตกแต่งรอบเพดานเนี่ยก็คือแปลกอ่ะ แล้วก็มีตัวอาหารเนี่ยให้เลือกเยอะ ก็คิดว่าอยากจะไปอีกเพื่อที่จะไปลองทานอาหาร ห้องน้ำอลังการมาก คือห้องน้ำแบบสวยจริงๆอ่ะ คือแบบลงทุนสุดๆอ่ะ คือเข้าไปแล้วแบบถ่ายรูปตายอ่ะ ถ่ายรูปตายเลย ต้นไม้แต่ละต้นของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาจะทำจัดเป็นกลุ่มๆ แล้วก็จะมีตัวต้นไม้ใหญ่เนี่ย ก็น่าจะเป็นของเดิมของพื้นที่นี้ ก็ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นสถานที่ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ แต่ก็จะมีทางให้เฉพาะสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะเอ่อเดินไปตามทางเพื่อที่จะไปอยู่ส่วนของ outdoor ริมแม่น้ำ วันนั้นที่ไปเนี่ยร้อนมาก แต่ข้างในตัวคาเฟ่เนี่ยก็จะเปิดแอร์แล้วก็นั่งแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยคือไม่มีอะไรที่มันเป็นตรงๆอ่ะมันก็จะเป็น square ถ้าดูตามรูปเนี่ยแต่ละแต่ละอาคารเนี่ยคือเป็นเหมือนเหมือนเป็นจุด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 เป็นทรงนี้ทรงนั้นซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย และทางเดินเนี่ยดีมากแบบเป็นไม้ แล้วก็ให้เราเนี่ยเดินเชื่อมโดยไม่ต้องเจอดินเลย แล้วก็จะมีเป็นส่วนของ decorate ที่ที่ที่เขาทำมาได้แบบว่าสะดุดตามากเลยอะไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อเป็นของของเหมือนกับ chain ใหญ่หรือว่าเป็น private เจ้าของอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ทำดีมาก ชอบชอบที่สุดน่าจะเป็นส่วนของตัวเคาน์เตอร์เครื่องดื่มเลย คือเขาจะทำเป็นแนวยาวใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเขาทำงานว่าเออเขาเขาแต่งถ้วยกันยังไง เขาจัดอะไรกันยังไงอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าไปสามพรานเนี่ยแนะนำที่นี่ค่ะ